สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าวันจันทร์ครับ วันจันทร์ช่วงเช้านะครับ อากาศ ยี่สิบสอง องศานะครับ ยี่สิบสอง องศา กำลังเย็นสบายเลยครับ ตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้ดูแดดครับ แดดจัดแล้วครับ ลมฉิวๆยังเย็นอยู่ครับ แต่ต้องอยู่ในร่มครับถึงจะมีความเย็นครับ ถ้าอยู่ ตรงแดดนะครับ ลมมาก็ร้อนครับ แดดจัดครับ โอ้ตอนนี้ อายุห้าปีครับ ห้าปี จะให้มีดอกนะครับ แต่ไม่มีครับ มียอดแทนครับ ดูครับ แตกยอดงามสะพรั่ง สวยงามนะครับ ดอกไม่มีนะครับ หวังอะไรกับต้นใหม่นะครับ ขนาดต้นเก่าๆยัง มีดอกอยู่สามช่อนะครับ ลมแรงนะครับ อาจจะมีลมเข้า เสียงแทรกไปนะครับ จะมีเสียงลม ต้นใหญ่มีอยู่สามช่อครับ ช่อใหญ่หนึ่งช่อ ช่อเล็กสองช่อนะครับ ต้นใหญ่ ลุมเล้าด้วย หนอนเจาะนะครับ หนอนเจาะลำต้นเต็มไปหมดนะครับ จัดการเกิดใหม่ จัดการเกิดใหม่ ไม่มีสิ้นสุดเลยนะครับ เปิดแผลจัดการหนอนก็ ทาแผลด้วย ปูนแดงเคี้ยวหมากครับ เต็มลำต้นเลยฮะ ฝั่งนี้ยังดูน้อยต้องไปยืนฝั่งนู้นบานเลยมีแต่รอยแผล นะครับ รอยแผลรอย ทาด้วยปูนแดงนะครับ อาจจะมีลมครับ เสียงลมฟุดฟัดฟุดฟัดหน่อยนะครับ มังคุดก็ เริ่มจะมีดอกให้เห็นอยู่ สี่ห้าดอกนะครับ เนื้อ มังคุดกับต้นทุเรียนนี่ปลูกปีเดียวกันนะครับ ดูสภาพมังคุดครับ ความสูงไม่ถึงครึ่งของทุเรียนนะครับ สิบ สิบสี่ปีฮะดูทุเรียนมังคุดมีได้แค่นี้นะครับ ก็อย่างว่านะครับ น้ำไม่เคยได้ลดปุ๋ยไม่เคยได้ใส่ ได้แค่นี้แหละครับ เสียดายโอกาสครับหนึ่งปี เสียดายโอกาสหนึ่งปี ไม่เป็นดอก ท้อแท้ ยาวลิ้นจี่เสียบข้างกำลังได้สวย สวยงามครับยาวลิ้นจี่ โตไวๆนะ เด็ดแขนงออก แขนงต้นตอ ปีนี้มะยงชิด ไม่มีลูกเลยครับ มีดอกมาก็ไม่ติดครับอากาศไม่เหมาะสมนะครับอากาศมันร้อน ดูลมแรงนะครับ ช่วงนี้ตามโคนก็จะเห็นหญ้ารกหน่อยนะครับ ก็จะเอา หญ้าบริเวณโคนนะครับ ออกสักหน่อย ก็ยังไม่มีจังหวะนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีการซ่องสุมของหนอนและแมลงที่โคนนะครับ ส่วนภายในทรงพุ่มเอาไว้ก่อนนะครับ ให้รักษาความชื้น แต่บริเวณโคน รัศมีคืบหนึ่งครับ นะครับรัศมีคืบหนึ่ง ควรที่จะโล่งเตียนนะครับให้แดดส่องถึงนะครับ ป้องกันการเชื้อราและก็ไว้ที่ซ่องสุมของ แมลงนะครับ ผมภูมิใจต้นนี้มากเลยหมอนทองสามปี ภูมิใจมาก อันนี้คือยาวลิ้นจี่นะครับ ที่เอาไปเสียบข้างเมื่อสักครู่นะครับ ถือกิ่งพันธุ์มาจากลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ ลมแรงครับ ลมแรง บางต้นใบร่วงหล่นไปหมดนะครับ อากาศก็ร้อนๆนะครับ อยู่ในร่มเท่านั้นนะครับถึงจะมีความเย็น โอเคครับผมพาชมบรรยากาศแค่นี้แหละครับไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะครับ ถ่ายต้น ของน้องสาว ก็มีคนคอมเมนต์ว่ามี ทุเรียนแค่ต้นเดียวก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ